องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นส่วนหนึ่งในการจัดทำประดับตกแต่งรถเทียนพรรษาตามแนวคิดชื่อขบวนพระธาตุขามแก่น ซึ่งในตัวรถประกอบด้วยด้านหน้าแกะสลักเป็นพญานาค ซึ่งแสดงถึงสัตว์ในตำนานที่เกี่ยวกับศาสนาในรูปแบบของอีสาน มีองค์พระธาตุขามแก่นที่เป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดขอนแก่น และมีพุทธบริษัทถือดอกบัวแสดงถึงชาวขอนแก่นมีศรัทธาในพุทธศาสนา ส่วนหลังองค์พระธาตุเป็นเทวดาถือเครื่องสูง เช่น ฉัตรและบังศูนย์ บังแทรก แสดงถึงว่าพระธาตุขามแก่นเป็นที่เคารพของบรรดาเทพและมนุษย์ ตรงกลางเป็นต้นเทียน ขนาบข้างด้วยพญาหงส์ ด้านหลังมีพระพุทธรูปพระประธานของวัดชัยศรีที่เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ พุทธลักษณะแบบช่างพื้นบ้านที่เปี่ยมด้วยศรัทธา พร้อมองค์พระธาตุในลักษณะภาพนูนสูง ส่วนด้านข้างเป็นการพิมพ์ลายเทียนด้วยรูปแบบลายผ้าไหมมัดหมี่ และมีองค์พระธาตุขามแก่นจำลองขนาดเล็ก ข้างละ3องค์ มีไดโนเสาร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานธรณี แสดงถึงว่าขอนแก่นเต็มไปด้วยยุคจูราสสิกที่มากด้วยทรัพยากรธรณีที่มีค่ามากมาย
สำหรับเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้อำเภอชุมแพได้จัดขบวนรถเทียนพรรษาเข้าร่วมกับจังหวัดขอนแก่น แนวความคิดในการออกแบบประกอบด้วยส่วนที่ 1 เป็นพระนอนพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่บนหน้าผาสูงภูเวียงซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอชุมแพและในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นศาลหลักเมืองชุมแพนะครับเป็นศาลหลักเมืองที่ค้นพบที่อุทยานประวัติศาสตร์โนนเมืองชุมแพซึ่งคาดว่าจะเป็นศาลหลักเมืองที่มีมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีและในส่วนที่3จะเป็นรวงข้าวทับทิมชุมแพนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีชื่อเสียงของอำเภอชุมแพคิดค้นและวิจัยโดยศูนย์วิจัยข้าวชุมแพซึ่งปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับส่วนที่4นะครับก็จะเป็นพญานาคนะครับซึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงกับถ้ำพญานาคราชซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและสวยงามของอำเภอชุมแพอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านในเขตของอำเภอชุมแพ และส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนด้านหน้าของขบวนแห่เป็นการแกะเทียนพรรษาเป็นรูปของนกเขาแมวซึ่งจะมีความเกี่ยวโยงกับเทือกเขาผานกเขาซึ่งเป็นเทือกเขาที่โดดเด่นและสวยงามอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอชุมแพ
ขบวนเทียนของศิลาเราใช้อัตลักษณ์เป็นรูปของพระพุทธรูปปางใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของพุทธมณฑลอีสานนะครับ พุทธมณฑลอีสานเป็นสถานที่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนอีสานจัดสร้างขึ้นที่ตำบลศิลาเราใช้สถานที่นี้จะทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจคนขอนแก่นคนภาคอีสานและคนตำบลศิลาในครั้งนอกจากจะเป็นพุทธมณฑลซึ่งเหมือนกับที่ทุกจังหวัดแล้วแต่ของเรายังมีสถูปหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่มาปฏิสถานที่นี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็น พระที่คนทั้งโลกทั้งประเทศและคนทั้งขอนแก่นให้ความเคารพนับถือนะครับเป็นโชคดีของคนขอนแก่นครับปีถัดไปเรามองว่าถ้าผ่านสถานการณ์โควิดแล้วเราจะทำให้ขบวนเทียนเนี่ยเป็นขบวนหนึ่งที่จะ นำคนกลุ่มใหญ่มาร่วมทำกิจกรรมนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของพี่น้องให้ลูกหลานได้สืบ ต่อไปครับ